ล่ะครับเสียงดวงเบิ
อ่าตัวเก่า
อ่าบัดนี้มาเว้าเรียงเลขนี่บัดนี้ปูเนาะ
่งเสียงโศกเสียงหมานเบิ่ง
อืม บัดนี้เลขนี่เนาะ หลังจากที่บนไว้เจ็ดงวดแล้วถือมาหกงวดงวดที่สิฮอดนี่คืองวดที่เจ็ดวันถอแม่นบ่ปูบ่
งวดที่เจ็ด
อ่า
อ่า
งวดที่เจ็ดนี่เฮาก็สิมาเบิ่งว่างวดที่เจ็ดนี่ สิเข้าวะ
มันสิเข้าบ่คือบ่เข้าอ่า
มันสิเข้าวะ ว่าเข้าก็
อ่า
บอกไหม
ก็บอกไหม
บอกไหมอยู่เพราะปานนั้นแหล้วเอาให้มันเข้า เนาะปูเนาะ
จังได้กับเขาละงวดนี้ <laughs> คักแล้ว
คักแล้ว ฝันคักนิมิตคักแล้ว
แม่น
คิดว่างวดนี้นี่คิดว่าสิบ่พลาดเนาะปูเนาะ
คิดว่าสิบ่พลาดดอก
อันผู้ท่านที่เว้าอยู่นี่ก็คือร่างทรงปู่ชัยน้อยนะครับผู้ที่อยู่กลางนี่ก็คือ อ่าแม่ทับทิมนะครับร่างทรงยาทับทิมวันต่อไปทั้งส่วนทั้งฝั่งขวามือของพ่อพี่น้องนี่ก็คือปู่ขุนวัง อ่าซึ่งสามท่านนี่นะครับเวลาไปใส่มาใส่บ่ที่ไปเอาเลขหรือว่ารักษาคนผู้คนป่วยเพิ่นกะสิร่วมกันร่วมทั้งแม่น้มน้ำหลายท่านหลายคนเพิ่นกะร่วมมือร่วมใจกันว่าว่าสิเป็นไปขอเลขจังเสีย เพิ่นกะสิไปน้ำกันผู้ใดสิเป็นผู้นั่งผู้ใดสิเป็นผู้เฮ็ดอีหยังเพิ่นแบ่งหน้าที่กันชัดเจนนะครับ บัดนี้เนาะงวดวังหนึ่งนี่ให้ว่าเขาเก้าสองให้หกสองเขาเก้าสองแต่ว่าปู่ก็บอกอยู่ดอกว่า มันหกสองนี่อย่าลืมเก้าสองเนาะปู่ก็บอกชัดเจนอยู่งวดวังหนึ่งหันนะครับกับเข้า
หกกับเก้าตัวเดียวกันผู้ก็บอกอยู่
ครับหกกับเก้า ครับ
อ่า
บ้านนี้สำหรับงวดนี้เดี๋ยวปู่ต้องงวดเฮาให้มาแม่นตัวใดก่อนล่ะอยู่ไสเนาะเขียนไว้ไสเนาะบัดนี้
นี่
อยู่ไสล่ะดิ อยู่หันว่าเล่มอื่นบ่มีติ เดี๋ยวสิเอาให้เขาเจ้าเบิ่งเป็น อ่านั่นจักก่อน อืม ให้เขาเจ้าเบิ่งเป็นอันนั้นจักหน่อยจักก่อน ใส่เศร้าใส่ไปนี่ เนาะอ่าบัดนี้เฮาก็มายืนยันหลักฐานจักก่อน นี่ครับอ่าบัดนี้ผมก็สิให้เบิ่งจักหน่อยเด้อพ่อพี่น้องเด้อนี่เด้อ อ่าบัดนี้ในส่วน ตัวเลขเพิ่นให้มาต่องวดเด้อ งวดวันที่ อ่างวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกห้า อ่าเลขต่องวด ของร่างทรงปู่ชัยน้อยนะครับแล้วก็ปู่ขุนวังและแม่ทับทิม นะครับพ่อพี่น้องสิสังเกตเห็นในว่าตัวเลขใกล้เคียงกันมากนะครับตัวเลขที่เพิ่นให้ต่องวดมานะครับก่อนสิมาเว้าอ่าคลิปนี้ที่เป็นคลิป โค้งสุดท้ายและก็ท้ายสุดพร้อมเพราะว่ามืออื่นเลขสิออกแล้ว อ่าเหลือแต่ไปคืนเงินเอารถผู้ซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ได้
นั่งเท้าเลย
นั่งทาเอาเลย เออคันคันนั่งโดนไหลปวดหลังก็นอนได้ครับนอนเปน้ำก็ได้ บานี้ในส่วน ปู่ขุนวังเพิ่นให้มาห้าหก เก้าห้า สองห้าหกนะครับสังเกตเบิ่งตัวเลขให้ดีๆนะครับ แต่ละท่านก็ตั้งได้ตัวเลขมานะครับเพื่อนไปไปน้ำกันนี่แหละแต่ว่าเห็นบ่คือกัน นะครับก็มีส่วนแตกต่างอยู่นิดหน่อยนะครับนี่ก็ผู้คนว่างเห็นห้าหกห้าเก้า สองห้าหกนะครับ ในส่วนปูใช่น้อยบัดนี้เห็นสองหกห้าบัดนี้ อ่ามันเป็นตัวเดียวกันบ่ครับเป็นตัวเดียวกันแต่สับกันคนละตำแหน่งเด้อพ่อพี่น้องเด้อ เบิ่งให้ดีๆนะครับปูใช่น้อย อ่าปูใช่น้อยนี่ได้สองหกห้า แล้วก็มีสองสามนะครับทีมท้ายไว้สองสามเป็นเลขล่างพร้อมนะครับกับคลิปนี้ก็ถือสรุปไปพร้อมนะครับ ในส่วนของ แม่ทับทิมนะครับญาทับทิมนี่ก็ให้มาสองหาบัดนี้ สองหาครับหกสองหาบัดนี้ซับไปซับมาอยู่นี่แหละพ่อพี่น้องเอาง่ายๆว่าเลขตัวเดียวกันวันต่อไป อ่าสองหานี่คันผู้ซื้อเปลี่ยนน้ำซับอันนี้เห็นบ่นี่จังปูใช่หน่อยให้มาสองหกห้าเอาหกออกเป็นสองหาท่านที่ครับพ่อพี่น้องครับ นี่จังปูคนว่างนี่ไงสองหกห้านี่ก็เป็นสองหาตัดตัวนามาก็เป็นตัวเดียวกันซึ่งตัวเลขก็คือตัวเดียวกันทั้งสามท่านได้มานะครับ
คนละเอาหน้า
อืม เพราะนั่นก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิงบ้านนี้ เข้ามาติดอยู่ปัญหาตรงโค้งสุดท้ายนี่นะครับเขาสิมาสอบถามว่าว่าจะเป็นปูคุณว่างอาญาทับทิมแล้วก็ปูใช่หน่อย อ่าว่าเปิ้นสินิมิตจังได อ่าว่าเปิ้นสิเน้นย้ำจังไดมีตัวใดเพิ่มขึ้นมาได้ยินข่าว ข่าวๆว่าได้ยินแว่วๆว่ามีตัวเลขเพิ่มขึ้นมานะครับที่จักโตนั่นก็เริ่มจากสัมผัสปูใช่หน่อยสังกอนเนาะบัดนี้เนาะเอาแผ่นกล้องขึ้นมาสังกอนบาดนี้นี่ทั้งพี่ อ่า
เพราะว่าปูก็ได้ตัวหนึ่งเพิ่มขึ้นมาเนาะเป็นตัวร่อง
ครับผม
ปูได้มาอีกตัวหนึ่งมันเป็นร่องตัวร่อง
ครับผม
ได้สามหา
ได้สามหามาบอกมันนี่ปู
แม่นย่านย่านมันขึ้นแต้มสองหา
โอ้หลังจากที่ให้สองงวดไอ้สองหาต่องวดมานี่ก็มักขึ้นเป็นสามหา
เป็นสามหา
ก็คือตัวกัน
อ่าตัวกันของเพื่อน
โอ
สอง้นี่ย่านย่านมันขึ้นมาเป็นสาม
เป็นหยังคือมั่นใจว่าสองสิขึ้นมาเป็นสามปูเอาร่องเว้าสู่ฟังนะ
เพราะเพราะว่าลังลังงวดปูกับว่า ให้มาลังเทียกับลดแต้มขึ้นแต้มเนาะ
ครับผม
อ่าปูกับญาติมันขึ้นมาเป็นเป็นสามสามหา ตัวนี้
ครับ
ปูก็เลยเอามาล่องไว้
แล้ว ครับผมเอาเอามาเปลี่ยนตัวร่องไว้
เป็นตัวร่องไว้
ครับ
ร่องสองสองหา
ครับ
บาดนี้ตัวร่องมากอะ สามหา
สามห้า
อ่า
ซึ่งการเน้นล่าง
เน้นล่าง
เน้นล่างเนาะปูเนาะ
แต่ว่าปูกับบ่มั่นใจไปได้ดอกปูย่านมันขึ้นบน
ย่ามันขึ้นบน
อ่า
เนี่ย
เออมัน
เอาจังซี่ซะ
ปูบอกมานี่เออลังเทียมมันก็บนลงมาล่าง
เพิ่นเคย
อ่า
ครับผม
เพิ่นเพิ่นเคยให้ล่างมันไปขึ้นบน
มันมันเคยมายังสั่น
เอาเอาง่ายๆว่าปูบ่เน้นบนเน้นล่างแต่ว่าเน้นตัวเลขอยู่
เน้นตัวเลขแต่ว่า
เนาะแต่ว่าบ่เน้นบนเน้นล่าง
บอกบนล่าง
ครับผมผู้ใดมักสูงก็ขึ้นไปซื้อเทิงๆครับผู้ใดมักต่ำก็มาซื้อทั้งล่างพี่
แมน
ลงล่างถึงขึ้นขึ้นขึ้น
ละครับ อืม
อ่า
บนลงล่างไว้รวด
แต่ว่าปูมั่นใจเนาะเบิ่งเอาปากกามาดู
ครับ มาเอาปากกามาเอาตัวสีแดงแล้วเนาะปูเนาะเอาเอาเอาเขียนลงดู
แต่แต่ว่าปูมันมันใจตัวนี้เด้เนี่ยเนี่ย นี่ละ กับตัวร่องกับของแม่ทับทิมเนาะเนี่ยอ่าเนี่ยเนี่ย
ครับผมครับ ครับ อ๋อ
บานนี้ตัวร่องของปูบานนี้ปูที่ให้สามหา
เขียนเลยปูเขียนเลยปูเขียนสามหาเลยเอาไล่มั่วปูมันค่อยขัง
อ่า อืม
อ่าสามหาอันนี้ตัวร่องเนาะปูเนาะ
อ่า นี่ตัวร่อง อ่า
แต่แต่ว่าหกหาอ่าหกสองหานี่ก็ยังซื้อได้คือเก่า
ยังยังคือเก่าอยู่
ครับ
เนี่ยเนี่ยตัวนี้ เนี่ย
อ่า
ยังคือเก่า
ก็ชัดเจนเนาะปูเนาะ
แต่ว่าก็
อ่า
เรียกสามตัวนี่ก็ซับกันเอา
ครับผม
อ่า แต่ว่าก็ปูก็ย่ำอยู่ดอกหกกับเก้านี่มันตัวเดียวกันคือจังงวดบางหันอยู่
ครับ ครับ ครับ
อ่า
อืมหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
แม่น
คือพอเขียนลงไปน้ำแน่สันหกอีหยังหันกะกะสองเก้าห้าหมู่นั่นดิเขาก็เขียนลงไปเต็ม
กับปูปูกับลุงแล้วนี่เก้า
โอ้ลงแล้วโอ้ปูลงแล้วเก้าห้าโอ้ครับครับส่วนหลายๆ
อ่า อ่ามันก็มันก็อยู่น้ำกันเครือข่ายเดียวกันละปูคุณมั่งกับปูไส้น้อย
ครับผม
อ่าเก้าห้าเนี่ย นี่ก็หกห้า
ครับ เป็นจังไดก็เฮ็ดให้ได้มั่นใจปานนี้บัดนี้มีฝันดีฝันหยังบ่ปู
เพราะว่า ปูมั่นใจเนาะปูเปียวที่ใดมองใดมองใดนี่ก็มาเข้าตัวเดียวกัน
โอ้มันเข้าตัวเดียวกันเอาสามมองเนี่ย
แม่น สามหมอง
เข้าตัวเดียวกันเบิด
สามหมองสี่หมอง ก็เข้าตัวเดียวกันเบิด
โอ้ครับครับครับ
อวยวันนี้ปูอวยเนาะ
เออ
เอาอวยอวย
เอออวยอวย
อวยมาบัดนี้ เอฟ ซี เพิ่นสิวิน
เออ
อ่า
สิสิตีลังกาเบิ่ง
อ่าตีลังกาเบิ่งสิวิน เอานี่ครับพ่อพี่น้องเด้อก็ตามนี้นะครับตัวเลขยังไม่เปลี่ยนแปลงมีแต่เพิ่มมาเป็นสามห้า สามห้ามาจากไหนสามห้ามาจากสองห้านั่นแหละครับ
สองห้า
อ่าย่านเลขสองนี่เพิ่มขึ้นมาแต้มหนึ่งนะที่เป็นสามห้ามาสั่นปูว่า อ่าก็เลยเป็นที่มาของสามห้า อ่าบัดนี้ต่อไปเนาะก็สิมา ถามนะว่าญาทับทิมฝันดีบ่ในส่วนที่ญาทับทิมก็ให้มาเด้ญาทับทิมให้มาสองห้ากับสองเอ่อหกสองห้าบัดนี้ เดี๋ยวมาถามญาทับทิมบัดนี้ นี่ครับ สวัสดีครับญาทับทิมครับ
สวัสดีสวัสดี
นะสวัสดีครับญาทับทิมอ้าวบัดนี้
ยายาทับทิม
โทษเด้อ
กะกะว่าฝันยาทับทิมมั่นใจอยู่ตัวเดิม
ตัวเดิม
ตัวเดิม
ตัวเดิม ตัวเดิมนี่มันใจตัวไหนหลายกว่าญาบนหรือล่างญาให้มาสองตัวคือสองหากับสองหกหา
หกสองห้า
หกเออหกสองหาครับ
ที่ยาทับทิมให้หกสองห้าแล้วก็ นี่
สองห้า
กับสองห้า
อืมสองห้า
ครับ
ยังอยู่ตัวเดิม
ครับ
มั่นใจที่สุด
ครับมั่นใจที่สุดเลยให้ซื้อไว้ทั้งสองตัวรถเนาะยาเนาะ
จักเปอร์เซ็นต์เนี่ย
จ้ะ
เอาจักเปอร์เซ็นต์ล่องวางด้วยล้านเปอร์เซ็นต์มา
ว่า ล้านเปอร์เซ็นต์เวลาไป
<laughs> มากเลยล้านเปอร์เซ็นต์นี่
ล้านเปอร์เซ็นต์
เนาะ
เพราะว่าฝันเนี่ย
อ่า
อืมแต่ฝันเกี่ยวแตะพุ่นน่ะ
ครับผมกันมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์บ่เปลี่ยนหยังกันฮ้อนห้าล้านแล้วผู้ขาสิต่อจักเครื่องหนึงให้มันเหลือจักสองพันห้า อ่ะเอาสั่นตัวยาทับทิมก็ยืนยันให้ชัดเจนครับพ่อพี่น้องครับบัดนี้ก็มาเป็นในส่วนของปูคุณว่างสวัสดีครับปูคุณว่างครับสวัสดีครับสวัสดีครับบัดนี้ตัวเลขปูคุณว่างที่ให้มานี่เนาะก็มีห้าหกเก้าห้า
ครับสวัสดีครับ แม่น
สองห้าหกเนาะ
ครับ
บัดนี้ปูคุณว่างมีความมั่นใจซ้ำใดสำหรับอ่าเลขตัวนี้มีฝันนี่หยังเข้ามาช่วงงวดนี่ปูคุณว่างฝันเด้เปลี่ยนผู้คัดกรองวันต่อตัวเลขนี่
ฝันฝันวันนี้ก็ฝัน
งวดนี้ก็ฝันบ่เอาลองเว้าความฝันสู่เอฟ
ฝัน เลข
ซี ให้ฟังหน่อย
เลขในไพ่ ห้าหกเก้าห้าสองห้าหกนี่
ครับ
มันมัน มันก็เป็นเลขตัวเดียวกันเนาะเป็นเลขตัวเดียวหกกับห้า
ครับ
หกกับห้ามันอยู่เฮี้ยงกันอยู่แล้วบาทนี้ เพียงแต่มาหันหัวเลขหกขึ้นเป็นเก้า
ครับ
มันก็สิมาเก้าห้าห้าเก้า
ครับ
มาฝันเกี่ยว ก็คิดว่าฝันดีอยู่ดอกฝันเกี่ยวเลข ที่ให้ไปนี่ละ ฝันว่ามีผู้ชายสองคน
ครับ
มาขอขอกินข้าวอยู่เฮือนนำ
อืม
มามาพร้อมกันเทั้งสองก็ถามว่าสิไปไส บ่ท่านได้มีหม่องสิไปสิมาขอเพิ่งผ้าอาศัยอยู่นี่ก่อนมาขอกินข้าวน้ำจังมือสองมือแน่ว่าซั่นว่า
ครับผม
ในในฝันบาดนี้ก็เลยบอกว่าเอ้าซ้ำสิกินมันได้อยู่ตัวล่ะมากิน กินมันอิ่มอิ่มแล้วเศร้าเมื่อยแล้วอยากไปไสก็ค่อยไปก็เลยวางสิ กินแล้วบัดบ่ไปไสบัดอยู่น้ำหันอยู่จนว่า หลายมื้อในฝันหันอยู่น้ำหลายมื้อ
ครับผม
ก็เลยหูเมื่อบาดนี้ได้สองมื้อมามาฝันอีก
ครับ
ผู้ชายสองคนผู้เก่าหันมาขอกินข้าวน้ำอีก
มาอีกแล้ว
มาอีกมาขอกินข้าวน้ำ
โอ้ยว่าไปใส่มาใส่ผมมาเที่ยวขอจะกินเขาบ้านเป็นเฮ็ดหน้าซอยกันไว้แต่
นาเก่าพร้อม เออ นานาเก่าพร้อม ก็เอื้อนขึ้นไปกินข้าวอยู่เทิงเฮือนบ่ได้บ่บ่กินอยู่ข้างล่างเด้เอื้อนขึ้นไปกินอยู่เทิงเทิงพุ่น
ครับ ครับ เอิ้นไปกินอยู่เทิง
เทิง เทิงเทิงเฮือนสองชั้น
ๆเอ
ขึ้นไปอยู่ชั้นเทิงพุ่น
ครับผม
สั้นสูงพุ่นบ่บ่หากินอยู่ข้างล่างแต่ว่าขึ้นไปหากินอยู่เทิงเทิง
ครับ ครับ
ก็เลยว่า เลขนี่มันเป็นเลขบน เลขตัวนี้เป็นเลขบนเด้อ้
โอ เลขตัวนี้นาจะเป็นเลขบนวะที่ปู
แม่นเป็นเลขบนนี่เก้าห้าห้าเก้า
อ้าวแพนลงมา
หกห้าห้าหกนี่เป็นเลขบนแท้เลย
ว่าคือว่าให้อกอ่างแถนที่บ่ออกตัวใหม่บ่ปูเดี๋ยวนี้คือว่าเป็นแต่เปียงเงินแต่
อันนี้
เที่ยวว่าออกแต่เก้าห้าห้าเก้าอยู่นี่มันก็โอ้ เนาะเอาแต่ว่าก็อีหยังมันก็เปลี่ยนไปได้เบิดเนาะปู่เนาะ
คิดว่ามีคนฝันว่ามีคนอยากมาอยู่นำนี่คือบุญหลายแล้วล่ะบุญบุญอยู่บ้านอยู่เฮือนนั่นหลายแล้ว
แม่นบ่ โอ้ครับ
เออแบบว่าเขาเขาอิ่มน้ำสำราญเขาเด้เขามาเพื่อเขามีห่อนมาเพิ่งเย็น
ครับ ครับผม
เขาได้กินน้ำเฮาก็คิดว่า
กับผู้เก่าใหม่อยู่คือเก่าติ
เออก็คิดว่า
อืม
ตัวนี่ฝันฝัน ฝันดีแล้วมันมีคนมาก เพิ่งใบบุญเฮา
ครับผม
นั่นก็คือขันไหนมาสรุปใส่กันกับเลขเฮานี่ ตีเอาก็ได้ ผู้ชายสองคนเนาะ
ครับผม
ผู้ชายก็น้ำหาน้ำหก
ครับ
ขันเสียวผู้ชายน้ำหามาสองก็คือ สองห้าขึ้นไปกินเขายุดเทิงสั้นสองก็คือเป็นเลขหก
ครับ
ก็คือสองห้าหกนี่
วันมันพ่อไว้แล้วเดี๋ยวนี้
ว่ามันจับว่าง
โอ้โธ
อืม นี่คือการที่ว่ามันจับว่างเลย
ว้าให้ว่าตั้งแต่สัมภาษณ์มานี่มีคลิปนี่เข้มข้นกว่าหมู่
เออเพราะว่าตี
ว่ามันกวนเขาสองปี
เออตีได้เป๊ะๆเลยตัวนี้วันถอคันมันที่เข่ามาเด้นี่
เนาะ
เออตีได้เลยว่าว่าเปลี่ยนแปลง
โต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 นี่ล่ะผมมักจังที่แหละ
แต่ว่าเออแต่แต่ว่าให้เฮาระมัดระวังหกกับเก้านี่หันขึ้นหันลงให้แน่
ครับ
เออให้ระมัดระวังเอา
ครับ
ตัวนี้ละมันสิเล่นงานเฮา
ครับ หาคักแล้วคักแล้วขันจังไดได้โชคได้ชัยก็ลองหยอดไว้พ่อพี่น้องคาเทียได้มีโอกาสได้สร้างหอระฆัง
อืม ครับครับ
ผู้ว่ามีโชคมีชัยเนี่ยก็สร้างได้แล้วคนถามว่าเอ้าข่อยบ่ถือเลขข่อยสิสร้างอยู่บ่หอระฆังบัดว่าสร้างคือเขาครับเออ บ่ถือเลขก็สร้างได้
ต่างอืม
ก็เจ้าว่าสร้าง ให้บุญหนุนเจ้าของเนาะสร้างบุญหนุนบุญเอาให้แฮงสร้างแฮงได้แฮงสร้างแฮงได้
แม่น เฮาบ่หาบุญซะก่อนเฮาสิได้จังได
แม่นตัวครับ
เออให้เฮาหาบุญซะก่อนเอาบุญเข้ามาใส่ในตนในตัวเฮาซะก่อนเฮาก็สิได้ดี
ครับ แมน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 อันนี้ปู่คุณว่างเว้าชัดเจนนะครับพ่อพี่น้องเพราะฉะนั้นก็อ่าฝากบอกบุญพ่อพี่น้องในส่วนของอ่าหอระฆังเด้ออย่าเครียดสร้างร่วมกับปู่ขุนวังอ่าญาทับทิมหรือว่าปู่ชัยน้อยนะครับเพิ่นก็เป็นตัวตั้งตัวตี เฮ็ดในส่วนหอระฆังทางวัดนี่นะครับ เพิ่นเริ่มมาเจ็ดปีแล้วแต่ว่างบประมาณมันใส่หลายงบประมาณก็ใส่สี่แสนบาท วันนี้เพิ่นได้เท่าไหร่เพิ่นก็มาทอนใส่นี่ละเงินจากการปัวคนรักษาคนเพิ่นก็มาทอนใส่หอระฆังนี่ล่ะตอนนี้ได้เสาแล้วสี่เสาพ่อพี่น้อง ตอนนี้ได้สี่เสาแล้วครับ
แต่ที่ตนเนาะ
แต่ว่าเลขถือกมาแล้วหกงวดติดนะครับได้สี่เสาวันนี้ เป็นจังไหนวันนี้พ่อพี่น้องก็ลองวิเคราะห์เบิ่ง อ่าก็ถือว่าผม ขี่รถไกลไปไกลมาเดี๋ยวเบิ่งก็โอ้ยอดเดียตนบ่ได้ เพราะฉะนั้นก็ฝากบอกบุญพ่อพี่น้องเด้อให้มันถึงเวลาไปที่เฮาสิได้มาเฮ็ดสร้างหอระฆังนำกันสิมาสร้างหอระฆังเพื่อให้มีชื่อมีเสียงฝากชื่อฝากเสียงไว้ในพระพุทธศาสนา อืม ตัวพ่อพี่น้องสร้างถาวรวัตถุสร้างไว้บ่เสียหลายครับเกิดเป็นคนมานี่เนาะได้เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลเฮ็ดสิ่งดีๆไว้ในพระพุทธศาสนาบุญนี่มันสิไปนำหนุนเกื้อให้หมู่เฮานี่ล่ะเออให้เป็นใดระฆังดังท่อใดบุญเฮาก็ดังท่อนั่นล่ะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าดีสำหรับผู้ที่กำลังอ่าอยากมีชื่อมีเสียงบ่เฮ้ยอยาก
ทำกิจการอันใดก็สิชื่อเสียงก็สิโด่งดังตัวเนาะเออ
ครับนานแม่นครับ
เออ
อ่าบ่ว่าสิเป็นลูกน้องเขาก็สิได้เป็นหัวหน้าตัวบัดนี้
เออก้องไก่ดังไก่
ครับ
หุ่งเฮืองไปตัวบ่ฟื้นยศถาบรรดาศักดิ์อันใดก็สิมีคนรู้เห็นไปทั่วโลกโลกาก็คือเสียงระฆังหลามันดังไกล
ครับผม
ดังเงียไปน้ำอากาศน้ำดินน้ำดอนละดังไปเบิดเฮาทำกุศลอันใดหรือว่าทำกิจการงานอันใดก็แล้วแต่
ครับ
สิมีคนเคารพถือหน้าถือตาเฮาให้เกียรติเฮา
ครับ ครับ
นั่นคือการที่ คนเฮามันดังดังไกลดังกว้าง
ครับผม
มันก็ค่อยมีคนมาเคารพเฮาเด้เออถ้าเฮาบ่ดังไกลดังกว้างก็บ่มีไผสิเข้าเคารพเฮาได้แม่น
แม่นครับ บ่ฮู้จักเนาะคนบ่ฮู้จักไผสิมาเคารพเนาะแม่นบ่ซั่นน่ะเออคน
แม่นนั่นล่ะ
อ่ะก็ชัดเจนนะครับพอสรุปตัวเลขอีกรอบนึงนะครับอ่าก็ ในส่วนของตัวเลขก็มี ตัวเลขก็คือเก้าห้าเนาะสองห้าหก อ่าให้ตัดใส่กันเอาเด้อพ่อพี่น้องเด้อตัวเลขที่เอาเอาง่ายๆมาตัวเลขที่เห็นเห็นนี่นะครับแอดมองไปแล้วนี่นะครับ ก็มี สองห้าอ่าสองห้าหก อืมแล้วก็หกห้าสองนี่แหละครับซับไปซับมาแล้วก็มีสองตัวก็มีสองสาม แล้วก็สามห้า สองห้าเท่านั้นครับ อ่าซึ่งเลข อ่าที่ปู สามท่านนี่เพิ่นไปเฮ็ดพิธีอยู่ไสก็แล้วแต่ก็เพิ่นก็ได้มาตรงกันก็เลยสรุปง่ายๆว่ามีเลขเท่านี้อ่าเบิ่งเอาโลด
นั่นล่ะเออไปไปตัดเอาเด้อครับไปตัดเอาจับคู่กันเอาตัดหน้าตัวหน้าตัวหลัง
ตัวร่องหันก็อย่าสะลืมเด้อ
เออตัดเอา
ครับ
ลังเทียบ
พยายามตัด
ลังเทียบมา
ตัดเอาเอาหกกับสองไปอยู่น้ำกันเอาหกกับห้าไปอยู่น้ำกันเอาห้า กับเก้าไปอยู่น้ำกัน ก็ตัดเอาซับอยู่ในนี่แหละครับอยู่ในนี่ละมันอืมบ่หลายตัวดอกอืม
ครับ เลขว่าหลายตัวแล้วแต่ว่าผู้ใดสิเอาจังใดเท่านั้นเนาะ
แต่ว่ามักตัวใดก็คือเน้นตัวนั้นรถนี่อยู่ในนี่ละเลขเน้นเอาอืมเน้นเอาแต่ว่า
ครับ อืมครับผม
ปูมีความมั่นใจหลายเด้อเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ห้าหกเก้าห้าสองห้าหกนี่นะปูเนาะ
แมน มีมีความมั่นใจหลายสูง
อืม
แม่นมมักตัวนี้ปู่
ใส่ละแม่นมมักตัวใด
หกสองห้าอืม
มันตัวเดียวกันคือเก่าละสองห้าหกกับหกห้าสองแม่นมเว้ย
นี่ล่ะแต่ว่า อัน แม่แม่นมแม่นมเขียนอันไว้ตำหนักอันเมื่อคืนนี่
ครับ อืม ครับ
บัดนี้ว่ามีคนเอาเงินมากองไว้ตำหนักหลายๆ
ครับ
อืมก็ตัวเก่านั่นละ
บัดนี้อันโทรบอกลูกอยู่ทางพุ่นลูกวัดฝันว่าอันว่าอันผู้ซอยสมบัติอันมาตายอยู่เฮียนเฮาเด้แม่พะนะ
<laughs> ตัวเดียวกันน่ะ อืม
ตายแล้วยกขาเถลอขึ้นจังซี่พะนะว่า
ครับ
เอ้าสมบัติกับสมบัตินั่นเนี่ยซื้อเพิ่นก็เงินทองนั่นแหละว่าซั่นเนาะแม่ว่า
ซื้อดีก็ได้ที่
ฝันดีก็ดอกตัวซื้อก็ซื้อสมบัติแม่ว่าซั่นเนาะ เพิ่นเป็นผู้ซอย
สรุปแล้วมันก็ตัวเดียวกันละเด็กเนาะ
เลยคิดว่า
ครับฮะ
อืมมันตัวเดียวกัน
ก็ชัดเจนครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้เนาะอ่า สำหรับคลิปนี้ก็คือที่สรุปพิมพ์ไทยไว้ซ้ำนี่นะครับ เอาเดี๋ยวแผ่นกล้องขึ้นมาก่อนบัดนี้ อืม อ่ะบัดนี้ก็ให้เห็นสุขูสุคนก่อนบัดนี้ก่อนที่ อันอำลาผ้าจากพ่อพี่น้องก็ได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเพราะว่าที่เป็นปูใช่น้อยนะครับแล้วก็ญาทับทิมแล้วก็ปู่ขุนวังสามท่านนะครับที่เป็นตัวตั้งตัวตีแล้วก็บนบานศาลกล่าวขันสมมติว่างวดนี้ถืออีกนะครับ บนครบเกียนงวดถือครบเกียนงวดแล้วเพิ่นก็สิบนต่อเฮ็ดจนหอละครั้งแล้วครับพ่อพี่น้องเนี่ย เอาของสั้นเนาะเอาจังไหนกับคลิปนี้ก็สิรบกวน ปูกับยาซ้ำนี่แหละครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณสุขูสุคนคร
ครับครับครับขอบคุณครั
บโชคัดีมีชัยสุขูสุคน
บ
เอฟ ซี ก็ได้เนาะ
ครับ
อ่าโชค มีโชคมีชัยมีโชคมีลาภนำกันครับ
เอาเอาเสียงดวงลองเบิ่งหาได้เฮ็ดได้สร้างร่วมกัน
ครับ ครับผม